ว้ายเฟอร์
Fleurby Family
สวัสดีค่ะเฟอร์บี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fleurby Family
ค่ะวันนี้เราก็อยู่หน้าโรงเรียนนะคะหน้าโรงเรียนกรพิทักษ์นี่
และก็หน้าร้านออมเล็ต
ใช่ค่ะเพิ่งเลิกเรียนเฟอร์บี้ก็จะมาร้านออมเล็ตนะคะ โอเค เข้าไปเลยลูก ไปดูสิ พ่อเอ็มบอกว่าลงของใหม่เยอะเลย ว้าว ของเยอะเลยอะเฟอร์บี้เฟอร์บี้เอาอะไรคะ อุ้ย เลือกใส่ตะกร้าค่ะลูก คืออะไรคะอันนั้นอะ คืออะไรลูก
มันเป็นผงเป่า
เป็นผงที่หนูชอบกินใช่ไหมคะ กล่องสุ่มเหรอลูก อะไรอะไรอ่ะ ไหนมาม่าขอดูหน่อย
อมแล้วก็เป่าเป็นนกหวีด
ไหนขอดูหน่อยค่ะ อ๋อนมโอเคได้สองอย่างแล้วเอาอะไรอีกคะ
อันนี้
อันนี้ปั๊มปั๊มที่หนูชอบกินใช่ไหมคะ
ใช่
เอาเลยค่ะลูกอุ้ยค่อยๆดึงนะคะค่อยๆดึง โอ้ยได้แล้วสามอย่าง ได้กี่อย่างแล้วคะลูกสามอย่างแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนเอาอะไรอีกคะ
อันนี้เขาให้เป่าแล้วมันก็จะมีพัดลม
พัดลมเล็กพัดลมเล็กหนูมีเยอะแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ขอเอาสติกเกอร์ได้ไหมคะ2 อัน
อะไรนะคะ
ขอเอาสติกเกอร์ได้ไหม
ได้ค่ะได้ เอาสติกเกอร์เลย ว้ายเฟอร์ นี่นะคะเฟอร์บี้ก็ เหมาร้านออมเล็ตแล้วนะคะ เหมาร้านพ่อเอ็ม เอาอะไรอีกลูก
ขอขึ้นไปดูข้างบน
ได้ค่ะขึ้นไปดูข้างบนได้เลยค่ะ เอากล่องไหนดี เอากล่องไหนดีคะ มีอุนจิด้วยเฟอร์บี้อุนจิ
คุณจิเคยกินแล้ว
อุนจิ มีอุนจิด้วยเป็นไงอะ
ราคา
เอาไหมอะ อันนี้อะไรอันนี้หมากฝรั่งเอาไหมคะเอาไหม แมว
อันนี้ไม่อร่อยมันผ้า
อ๋อไม่เอาโอเค
เชอร์เบต มือ
เปรี้ยว เอาไหม
ไม่
อ๋อ
หรือว่าจะเอาอันนี้ดี
นมอัดเม็ดนมอัดเม็ดเอานมอัดเม็ดไหมคะ
เอาค่ะ
โอเค ได้อีกหนึ่งอย่างแล้ว <laughs> ลูกโป่งวิทยาศาสตร์เหรอคะ อยากได้เหรอ โอเค เอากี่อัน
ฝากถือหน่อยค่ะ
ฝากถือ
อ่ะ
เอากี่อัน
สองค่ะ
ใส่ลงไปลูก แล้วเอาของหนูมาใส่ในนี้ โอเค อ้าว พอหรือยัง พอแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เฟอร์บี้ก็ยังไม่หยุดมองเลยนะคะ ขนาดคิดเงินแล้ว <laughs> บายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ